สวัสดีพี่น้องพบกับสมบัตินี่หมอกกระทะไฟนี่สมบัติหมอกกระทะไฟสมบัติเห็นไหมบ้างพบกับเฮียบุญเฮาคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยมาเนี่ยงวจีนมาเนี่ยงวจีนกับเสียโพเฮามาเนี่ยกับกับทีมงานเฮาพี่น้องตับพี่น้องตับตับหวานเลยได้เนี่ยตามยังเลยตับหวานตับงัวจีนโอ้งัวจีนเอองวจีนอีกแล้วมาเนี่ยจีเบ็ดจีเบ็ดกอยเอฟหายมามา พบกับเซบุนพี่น้องพบกับเซบุลสินเก้าเช่นเคยแมนแมนสิบเก้าเชนเคยกับทีมงานพวกเราคือเก้าสิบเก้าเชนเคยมาเนี่ยเซบุนยันเมียเนาะแมนเซบุนยันเียแมนเซบุนบุญยันเมียตัวนี้บุญเนเด้ออ่านี่บุญยันเมียเพื่อนวะเซบุลอยันเมียเด้อพบกับทีมงานพวกเราคือเก้ามาเนี่ยเก้าพี่น้องเก้าป้าเมียแม่ได้ดิเซบุลนี่แมนเซบุนป้าเมียแล้วเนี่ยตัว โซมรัดเสียในพื้นเบิร์ตทีหาแก้วว่ีกก็มีเออกงก้อยกองก้อยหลอดคอนหมาชิวโลกำลังเสื้อคงครบชุดเลยพี่น้องเนี่ยจะว่ากงก้อยลอดคอนเฮ้ยสมบันเ่ยานเมียบ่คือปลาเมียมาสมบัติยานเมียมาสมบัติเออสะุยยาบ่มียาเมื่อวานสก้องนี่นี่นะเออเมื่อวานสก้อนนะบ่มียาชมียเมียคือตีนเท่าคือเกิบเอ้ยยาตายเถอะอยากจะบ้าตายมขาตีนแยบเกิบบัปเนี่ยเออนั่นแหละเมียคือเกิอบพ่อคือตีนชัเออตายเถอะ เอาเลีงเลยเฮียพวกเฮาเลีงเลยได้ปะงานเลีงงานเลยโอ้โสุกมากเลยพี่น้องไม่ไม่สดสดเลยพี N ่น้องมันยไม่ต่อยอะไรกันชีคนณขีตอนเทมป์เทมปชาวบ้านตับตอดตับตอดตับพี่น้องเซฟสมบัติตัวนี้เซฟสมบัติอดตับอุ้ยห้ามเลยกูไม่หันผมกับเซบูนเนี่ยปืนใหญ่อาซอนน์เฮ้ยปืนใหญ่ผมกับพ่อเฮาเซนเคยห้อยห้อยแล้วตะบนเนี่ยตอนแล้วโอ้โหรืออะไรไปพี่น้องพี่น้อง อะไรนะพี <unge> ่น้องพี่น้องว่าขับข้าพเจ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเครื่อม่เนี่ยกินม้วจีนมาเนี่ยอ่าเจ๊จอกจ๊จอกลัวมันแกงมันใสเราดูป่ะไปอย่ากแมมเถอะแม่มันคือแม่มึงอยู่วะนี่พี่น้องคือแม่มันสุดยอดเลยเนี่ยเบิ้งในสีดำเจียวให้เบิ้งให้กินน้ำเ้มทาวัยเอาเบิ้งมามาเอาได้ไหมนี่พี่น้องสุดยอดอีกแล้วเนี่ยไงไงดูดูดูค้างมั้ะตัวเนี่ยนั่น สวยเฮ้ขน่กับคางกูได้เฮ้ยครูคังสวยนะอามาเป็นคูเลยคูแสบร้ายมั้ล่ะตกลงลม่ะสุดๆเลยได้เนี่ยอเบ่งมุปบะเอน้อยครับคน่อยอันใส่เรยบอยช้อนแขน่อยหนักนะส่วนผสมใส่ปานี่ไงนี่ะ